ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบสาม บวก สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลบ สี่ร้อยสี่สิบห้า ลบ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บวก หนึ่งพัน บวก เก้าร้อย บวก เจ็ดร้อย ลบ ศูนย์ บวก หนึ่ง คำตอบ ข้อที่สอง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก ศูนย์ บวก เจ็ด คำตอบ ข้อที่สาม สิบสี่ บวก สิบห้า ลบ สิบห้า บวก สิบห้า ลบ สิบห้า บวก สิบห้า ลบ สิบห้า บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด คำตอบ ข้อที่สี่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ คูณ ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก สิบเจ็ด ลบ ศูนย์ คำตอบ ข้อที่ห้า สี่ร้อยหกสิบเก้า บวก ห้าร้อยห้าสิบสี่ บวก ห้าร้อยห้าสิบห้า บวก ห้าร้อยสี่ บวก ห้าร้อยห้า บวก ศูนย์ คูณ ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ คำตอบ ข้อที่หก สี่สิบเก้า บวก ห้าสิบแปด บวก หนึ่งล้าน คูณ ศูนย์ บวก หนึ่งล้าน คูณ ศูนย์ บวก หนึ่งพัน คำตอบ ข้อที่เจ็ด หนึ่งพัน ลบ หนึ่งพัน บวก หนึ่งหมื่น บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ หนึ่งหมื่น บวก สี่ร้อย บวก หนึ่ง คำตอบ ข้อที่แปด สี่ร้อยหกสิบสี่ บวก สี่ร้อยหกสิบสี่ บวก สี่ร้อยหกสิบสี่ ลบ สอง คูณ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ หนึ่ง บวก สิบสอง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง คำตอบ ข้อที่เก้า สิบเก้า บวก ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบเจ็ด ลบ หกสิบห้า ลบ หกสิบสี่ บวก หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบเจ็ด บวก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก เจ็ดร้อย บวก เจ็ด บวก หนึ่ง คำตอบ ข้อที่สิบ สิบแปด บวก สิบเจ็ด บวก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ลบ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวก สิบเจ็ด คำตอบ ข้อที่สิบเอ็ด สิบเจ็ด บวก สามร้อยสามสิบเจ็ด บวก สามสิบเจ็ด บวก สิบเจ็ด ลบ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก สิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเจ็ด บวก สี่ร้อยสิบเจ็ด บวก สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คำตอบ ข้อที่สิบสอง สิบเจ็ด บวก สิบสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด บวก สองจุดเจ็ด บวก สามจุดหนึ่งเจ็ด บวก สี่จุดเจ็ดหก ลบ เก้าจุดหกเจ็ด บวก สิบจุดหกเจ็ด บวก สิบสองจุดเจ็ด คำตอบ ข้อที่สิบสาม เจ็ดพัน บวก เจ็ดพัน ลบ เจ็ดพัน บวก สิบสี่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  บวก ศูนย์ คำตอบ ข้อที่สิบสี่ เก้าร้อย บวก สี่พัน ลบ หกพัน ลบ เจ็ดพัน ลบ แปดพัน ลบ เก้าพัน บวก หนึ่ง คำตอบ ข้อที่สิบห้า เจ็ดสิบเก้า บวก เจ็ดสิบเก้า ลบ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บวก สองพันเจ็ด ลบ สองพัน บวก สี่ร้อย บวก แปดร้อย คำตอบ ข้อที่สิบหก ยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้า บวกแปดร้อยแปดสิบแปด ลบแปดร้อยแปดสิบแปด บวกยี่สิบเก้า ลบหนึ่งพันสิบ บวกหนึ่งพันสิบสอง ลบสองพัน คำตอบ ข้อที่สิบเจ็ด สิบเก้า บวกสามสิบเจ็ด ลบสามร้อยสามสิบเจ็ด ลบสามร้อยสามสิบเจ็ด บวกหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ลบ สองร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าห้า คำตอบ ข้อที่สิบแปด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บวกสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ลบสี่ร้อยสี่สิบแปด ลบสี่ร้อยสี่สิบเก้า ลบห้าร้อยสิบ ลบห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บวกห้าร้อยสิบ บวกหนึ่ง คำตอบ ข้อที่สิบเก้า สี่พัน บวกห้าพัน บวกหนึ่งพัน ลบหนึ่งพัน บวกสองพัน บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกศูนย์ คำตอบ ข้อที่ยี่สิบ สี่พัน บวกสี่พัน ลบสี่พัน บวกแปดพัน ลบเก้าพัน บวกเก้าพัน บวกศูนย์ ลบหนึ่ง คำตอบ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อย ลบศูนย์ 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 บวกศูนย์ ลบศูนย์ ลบศูนย์ บวกศูนย์ คำตอบ ข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า บวกสามสิบเก้า ลบเจ็ดสิบเก้า ลบแปดสิบเก้า ลบเจ็ดสิบเก้า ลบเก้าสิบเก้า ลบหนึ่งพันเก้า ลบหนึ่งร้อยจุดเก้าเก้า คำตอบ ข้อที่ยี่สิบสาม สี่ร้อยสี่สิบสี่ บวกสี่ร้อยสี่สิบสี่ ลบสี่ร้อยสี่สิบสี่ คูณสี่ ลบสี่พัน ลบ สี่ร้อย ลบแปดสิบสี่ ลบเก้าสิบสี่ ลบเจ็ดสิบสี่ คำตอบ ข้อที่ยี่สิบสี่ สามร้อยสามสิบสาม บวกสามร้อยสามสิบสาม ลบเก้าร้อยเก้าสิบสาม ลบหกพันสาม ลบเจ็ดพันสาม บวกสามร้อยสามสิบสาม ลบสี่ร้อยสี่สิบสาม บวกสาม คำตอบ ข้อที่ยี่สิบห้า เก้าสิบสอง ลบเก้าสิบสอง ลบเก้าสิบสาม ลบเก้าสิบสี่ บวกเก้าสิบหก บวกหนึ่งล้าน บวกหนึ่งหมื่น คำตอบ ข้อที่ยี่สิบหก สี่สิบเก้า ลบเจ็ดสิบเก้า ลบหนึ่งพันเก้า บวกยี่สิบเก้า ลบเจ็ดสิบเก้า บวกแปดสิบเก้า ลบเจ็ดสิบเก้า คำตอบ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด เก้าสิบเก้า บวกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบเจ็ดพันเก้า ลบเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลบเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บวกสี่ร้อยเก้า ลบห้าพันเก้า คำตอบ ข้อที่ยี่สิบแปด เจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดสิบเก้าบวกเจ็ดพันเก้าบวกเจ็ดพันเก้าบวกสี่สิบเก้าลบสี่สิบเก้าคูณศูนย์บวกหนึ่งคำตอบ ข้อที่ยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้าบวกเจ็ดพันแปดสิบเจ็ดลบเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดลบเก้าพันแปดบวกสี่ร้อยลบหนึ่งร้อยคำตอบ ข้อที่สามสิบ ยี่สิบแปดลบยี่สิบแปดลบยี่สิบแปดบวกสามสิบแปดลบหกพันแปดลบสองพันแปดลบสองร้อยแปดบวกหนึ่งร้อยคำตอบ